สวัสดีครับ มาเล่นเกม Final Fantasy เบรฟ เอกซ์เวียส กันต่อนะ จากความได้แล้วคือเรามาถึงเมืองมิทรานะ ผ่านป่าลาเทียสมานะครับ โอ้เมืองที่เงียบสงบระหว่างวิหารแห่งดินกับนครหลวงแกรนเชลที่ถูกปกป้องด้วยกองทหารที่ถูกส่งจากนครหลวง ทะเลทางตะวันออกเป็นผาหินและเต็มไปด้วยอันตราย และเป็นที่โจษจันว่าไร้ซึ่งความปราณีต่อทุกคนที่เข้าไป เว้นแต่พวกนักตกปลาตามฤดูกาล ฉันเห็นแล้ว เธอสองคนช่วยกำจัดเจ้าโอชูที่น่ารำคาญนั่นให้กับเราใช่ไหม มากับฉันสิ มีบางอย่างที่ฉันอยากจะแสดงให้พวกเธอดู ฉันชื่อกาบาด ฉันมีร้านเตียวอาวุธที่นี่ในมิทรา ร้านเตียวอาวุธเหรอ ใช่ ร้านเตียวอาวุธที่พวกเธอยืนอยู่นี่ไง นี่เป็นที่ที่พวกเธอสามารถเตรียมอาวุธและสร้างทักษะใหม่ แต่พวกเธอต้องมีสูตรและวัตถุดิบก่อนนะ ร้านเตรียมอาวุธเป็นของพวกเธอที่จะใช้ได้อย่างอิสระ ก็ถือเสียว่าตอบแทนที่พวกเธอกำจัดโอชูให้กับพวกเราแล้วกัน การช่างจะให้คุณได้สร้างอุปกรณ์ไอเทมและทักษะหลากหลาย การสร้างไอเทมต่างๆจะเป็นต้องมีสูตรและวัตถุและก็เงินกิลอีกทั้งต้องใช้เวลาในการทำให้มันเสร็จอีกด้วย คุณสามารถใช้ลาพีสในการสร้างไอเทมให้เสร็จในทันทีได้ ฉันจะให้บางอย่างที่พวกเธอสามารถเริ่มฝึกงานฝีมือการช่าง ลองพยายามดูแล้วกันถ้ามีเวลา ก็สามารถคราฟของได้นะครับ เขาเป็นคนใจกว้างมากเลยว่าไหม ใช่ ถ้าเราเตรียมอาวุธเอง การเดินทางกลับปราสาทน่าจะง่ายขึ้นเยอะ แม้หนทางยังรอเราอยู่ข้างหน้า แต่เราจะเลือกทางไหนล่ะ ข้าก็คิดอยู่ ทางที่สั้นที่สุดน่าจะเป็นทางที่ผ่านตรงเข้าไปในถ้ำเดียนาเกีย แต่ว่า เจ้านี่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มาก่อนว่าไหม นายคิดว่ามันเป็นอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะสร้างขึ้นรบกวนอะไรบางอย่างนะ ฮะเหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งนะ อะไรกันเนี่ย สถานที่นี้มัน ฉันแน่ใจเลย มันใช่แน่ๆ ความฝันไง มันต้องเป็นความฝัน เอาแก้มนายมา เดี๋ยวข้าจะหยิกเจ็บๆสักทีให้ แล้วทำไมต้องเป็นแก้มข้าด้วยล่ะ หยิกแก้มเจ้าดิ เจ้าบ้า ที่นี่คือฟาเพลน เป็นที่สำหรับผู้คนที่มีพลังแห่งนิมิต สถานที่แห่งการทดสอบที่ยิ่งใหญ่และพรอันใหญ่ยิ่ง ในฟาเพลน คุณจะพบกับกระแสวนแห่งมิติ ที่ซึ่งคุณสามารถเข้าดันเจี้ยนที่เต็มไปด้วยภารกิจพิเศษมากมาย ที่ที่จะทำให้คุณตกหลุมพรางกับศัตรูที่เก่งกาจ การทดสอบที่ยิ่งใหญ่และพรอันใหญ่ยิ่งเหรองั้นฟาเพลนี่มันดีหรือไม่ดีกันแน่เนี่ยพรในคราบจำแลงบางทีเราคงต้องสำรวจอย่างระมัดระวังเฮ้ยถ้าการทดสอบนี่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราจะรออะไรล่ะการมองโลกในแง่ดีของนายอ่ะมันเป็นข้อผิดพลาดอันโง่เขลาได้นะ ตัดกางเกงงามๆให้เราใส่ดีลาสเวลอะไรก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเราจะมาที่นี่ตอนไหนก็ได้นะงั้นเรากลับกันก่อนเถอะ สำรวจเมืองในเมืองคุณจะพบร้านค้ามากมายและสถานที่ที่เป็นประโยชน์เคลื่อนตัวละครได้โดยการแตะที่หน้าจอแล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการจะไปคุณยังไปในจุดที่ที่ต้องการได้โดยแตะไปที่จุดนั้นได้เลยอีกด้วย วิธีการนำร่องอื่นๆสามารถเลือกได้ที่ Search เมนูในเมนู Option อ่ะ ไหนบอกว่ากดไปที่จุดหมายแล้วมันจะวิ่งไปเอง ยินดีต้อนรับครับเข้ามาได้เลยอันที่จริงอาจจะขอให้ท่านช่วยผมอะไรสักอย่างจะว่าไหม มียาหยอดตาสักหน่อยไหมครับท่าน อืมแต่ทางขวาล่างกันก่อนเลยนะทางด้านล่างของเมือง อ๋อในมินิแมปมีเครื่องหมายคำถาม คนนี้ ฉันจะทำไงดีสมุดโน้ตที่มีค่าของฉันหายไปอย่างนั้น ฉันจะหาอยู่แถวนี้แหละแต่คุณช่วยถามคนรอบๆแถวนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้ eye drop ฮ่าไม่ต้องไปซื้อ อ่าเขาบอกว่าให้มาคุยกับคนแถวนี้ นี่คนนี้ป่ะ สมุดโน้ตเหรอไม่นะไม่เห็นมีเด็กบางคนที่ชอบเล่นแถวนี้ประจำอาจรู้อะไรก็ได้เขาชอบอยู่แถวๆที่กองทหารอยู่น่ะ โอเค วาร์ปได้นะฮะโดยใช้ town menu ด้านซ้ายล่างท่านนำยาหยอดตามาให้ผมเหรอ โอ้ผมไม่รู้จะขอบคุณท่านยังไงดีตาแก่ๆของผมมันไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเลย อ้าวแก่แล้ว <laughs> Mission complete ภารกิจช่วยรักษาตาที่แสบเสร็จสมบูรณ์ โอเค เด็กอยู่นี่สมุดโน้ตเหรอพี่หมายถึงหนังสือแปลกๆนั่นเหรอใช่ฉันเจอมันที่ชายฝั่งนั่นฉันให้มันไปกับทหารที่อยู่ในที่พักของเขาตรงโน้นแล้วแหละ ผมไม่เข้าใจตั้งเกือบครึ่งในหนังสือเล่มนั้นเลย มันดูเหมือนจะพูดเรื่อยเจื่อยไร้สาระนะครับ สมุดโน้ตที่เด็กนั้นเจอเหรอ ใช่ ผมยังมีมันอยู่ อ๋อ เป็นของหญิงคนนั้นนั่นเอง เยี่ยชะมัด ผู้หญิงทุกคนเหมือนกันอย่างนั้นหมดหรือเปล่านะอาแฮม ผมเกรงว่าผมไม่ส่งมันให้กับท่านที่เป็นคนแปลกหน้าดีกว่า รบกวนท่านบอกให้หญิงคนนั้นมารับไปเองได้ไหม รบกวนเร็วหน่อยก็ดีครับ มันยิ่งพ้นไปจากโต๊ะผมเร็วเท่าไหร่มันยิ่งดี เอ อะไรวะอยู่ในสมุดโน้ต สมุดโน้ตฉันเหรอ ทหารมีมันไว้ อะไรนะ คุณหมายความว่าไง มีอะไรอยู่ในนั้นเหรอ ก็แค่สูตรทำอาหารพวกปลาหมึกนะ ไม่มีอะไรนอกจากปลาหมึกย่างหรอกคุณ คุณอาจจะไม่รู้ คนเมืองนี้ไม่ค่อยจะทานมันเท่าไหร่ แต่ฉันทำอาหารที่ฉันชอบไม่ได้ ถ้าไม่มีสมุดนั่น ฉันจะนำมันกลับมาเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือ ได้โปรดเอานี่ไปค่ะ อ่า ได้สูตรเวทเคียวมานะ โอเค ทำคราฟซะหน่อย มีดสำริด โอเคครับ ability ด้วยนะ วัตถุดิบไม่พอ โอเค ผ่านไป สำรวจรอบๆอ่ะมีกล่องสมบัติ อ่ากล่องสำริด แอนติดอตยาแก้พิษ <laughs> เล็กๆน้อยๆอ่ะ โอเค ใส่ชุดซะหน่อยอ่ะอุตส่าห์ได้ชุดมานะ bronze armor นะกรอบสำริด ออปติไมครับ ออปติไม โอเค อ่ามีฟาร์มโชโกโปะ เหมือนมัน หนีจาก monster นะ จากเหตุการณ์ที่คริสตัลแตก ตกใจเลยจับยาก คืน quest ซะหน่อย ผมมีคำขอที่อัศวินตัวจริงอย่างท่านต้องช่วยผมแน่ ท่านน่าจะหาหนังสือให้ผมได้ที่ผมทำหล่นไว้ที่วิหารแห่งดิน ท่านอยากจะรู้หรอว่าเป็นหนังสืออะไร ผมบอกได้เพียงว่าเป็นหนังสือลับเฉพาะนะท่าน ที่ผมบอกได้ก็คือผมจำเป็นต้องใช้มันและห้ามดูนะครับ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ภารกิจความลับจากพื้นดิน อ่าร้าน ขายอาวุธ <laughs> ไม่มีตังค์นะมีตังค์แค่ร้อยห้าสิบหกกิล โอเค โอ้สหายท่านอีกแล้วโชคดีอะไรอย่างนี้ ผมมีบางอย่างอยากจะขอ หมาป่าฝูงหนึ่งเข้าทำลายผู้คนแถวถ้ำเดียนาเกียใกล้ๆเนี่ยพวกเขาพยายามอย่างยิ่งในการนำสินค้ามาที่นี่จากนครหลวง ท่านไหวไหมกำจัดสักสิบตัวหรือมากกว่านั้นน่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้เยอะ ภารกิจผู้หลั่งเลือดแห่งฝูง อ่าร้าน ชุดเกราะ โล่นะพอมีขายสูตรด้วย แค่มาแวะเวียนดูว่ามีอะไรขายแต่ไม่มีตังค์ <laughs> จนอยู่ฮะ โอเคคงครบหมดยังเนี่ย โอเคยัง อะไรเนี่ยอ๋อร้าน ability ว้าว ขายเป็นสูตรนะต้องไปทำเองอ่ะ กล่องก็ล็อกนะครับ To Shop ก็ขายยานะ โอ้ได้บรรยากาศแบบ เกมภาษาที่ชอบนะเป็นแฟนตาซีนะ โอเคสุดเมืองด้านขวาไม่มีอะไร หมดแล้วมั้ง โอเค วาร์ปฮะ มี quest อยู่สองอันที่เราต้องไปทำ โอเคงั้นกลับไปที่ทางเข้าเมือง entrance แล้วก็ออกแผนที่ โลก yes โอเคอันหนึ่งคือลองไปเอาหนังสือ รับเฉพาะใช่ไหมที่วิหารแห่งดินอ่ามีทางต่อไปเป็นถ้ำ โอเคไปวิหารแห่งดินกันก่อนเลย โอเคเลือกเพื่อน โอเคไม่มีตัวใหม่อยู่มีแค่สามตัวลุยกันต่อ อ่าเป็น dungeon มันเหมือนคล้ายๆ dungeon เนาะ โย่ มีของ ให้เก็บเยอะแยะหรือเปล่า อ่าข้างล่างสิ นั่นไงอ่าได้ broadsword ดาบใหญ่ อีลุยแล้ว auto โอ้ชอบเพลงการต่อสู้ เกม Final จริง แต่ละ ภาคมันก็จะมีแบบ นะ ของมันนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ดี แล้วก็ คงความเพราะมัน เร้าใจ โอเค นี่อะไร อ๋อ เป็น เหมือนคล้ายๆของนะ เหมือนบ่อ แห่งแสง โอเค ลุย โอ้โห เริ่มเริ่มชอบแล้ว เริ่มชอบแล้ว ตอนแรกผมมาเล่นแล้วไม่ไม่ชอบไง ตอนนี้เริ่มรู้สึกดีแล้ว นะ เป็นคนรักไฟนอลจะพลาดได้ไง อ่า ได้ Secret Book จากกล่องเมื่อกี้ ดึงดึง ดึงดึง ดึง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  โหมัน ใช่ได้ฮะ มีกล่องน่าจะล็อกอยู่ โอเค ใช่ เอ๊ะ มีข้างบนลองดู อ่า นั่นไงบอยแห่งแสง ได้ของมา ล็อตหนึ่ง ดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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  ว้าว <laughs> เวลาสู้กับศัตรูง่ายๆก็สนุกนะ แต่พอไปหลังๆยากๆก็คงจะอืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน โอเคข้างล่างมีอะไรไหม ข้างบน อ๋อหนู หนูที่มางกหัวในตอน ก่อน โอเค มันมีของข้างล่างด้านตรงกลางนี้ โอเค ขึ้น ใช่ เมื่อกี้เห็นแล้วบ้าง อ่า แอนติดอท <laughs> ไม่คุ้มกับที่กลับมาไกลเลย ดึงดึง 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 ดึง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  โอ้ศัตรูเยอะเหมือนกันเนี่ย แต่ก็ง่ายดี มันมีคำศัพท์ของ Final นะ หลายๆภาคมารวมกันแล้วทำให้เรารู้สึกเชื่อมไปกับคิดถึงอ่ะ ภาคก่อนๆของ Final นะ ภาคหลักๆ ดีฮะ อย่างเช่นคำว่า overkill อย่างเงี้ย เมื่อกี้เห็น overkill แล้วก็ limit break นะ มี limit ด้วยนะ มี limit break limit break นี่ เจอครั้งแรกที่ Final เจ็ดป่ะ น่าจะใช่นะ Play หนึ่ง ฮะ มีอะไรอันตรายสัมผัสได้ มีบางอย่างเข้ามา ว้าว ใช้ limit เลยฮะ limit break เป็นบอสนะ ใช้ limit break กันเลยฮะ กด auto พอสั่งแล้วกด auto แล้วมันก็ทำ ตามที่เราสั่งด้วยนะ อ่ะ ตายแล้วเหรอ <laughs> อะไรจะรวดเร็ว ยอด โอเค จะออกเลยไหม ยังไม่ได้เอาของใกล้ๆนี่เลย เอา continue นะ โอเค ก็กล่อง โอเค ภารกิจไปคืน ภารกิจกันเถอะ หนังสือลับใช่ไหม Area cleared จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้ เป็น Victory นะ ธีมของ Final นะ หลายภาคมาแล้วสามสิบปี เกือบสามสิบปีอะตั้งแต่ภาคแรกๆหนึ่งสอง แพลตฟอร์มนะ Famicom รู้จักไหมฮะ โอเค กลับมาที่เมือง คืน quest อยู่ตรงใกล้ๆ ไหนว่า เดินไปเลยแล้วกัน <laughs> คงไม่ไกลมาก นั่นไง ท่านพบหนังสือนั่นแล้วเหรอ อืมอืม ใช่ ฉันก็จะละ ใช่เลย <laughs> อะไรวะ นั่นอยากรู้จังว่าในหนังสือมีอะไรนะเล่าเฉพาะ ผมทำถูกแล้วที่เชื่อในตัวท่าน นี่ครับวัน ได้สูตรเวทวิสา ฉันเคยเก็บมันมาในช่วงหนึ่งแล้ว ไม่นานมันก็ไร้ประโยชน์ น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะ ถ้าท่านชอบน้ำแข็ง อ่า ได้สูตร เวทวิสา ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะ Last Well มีเวทนั้นอยู่แล้ว โอเค ไปไหนต่อ อ่ะ quest อ๋อ หมาป่าสิบตัว ซึ่งต้องไปแผนที่ต่อไป อ่า มี quest ประจำวัน โอเค ทำ quest เรื่องราวครบสาม quest นะ เก็บของมาเลยกลับที่ World Map ได้ตรงนี้ด้วย โอ้ เข้าใจ โอ้ ก็สะดวกดีนะ อ่า มาที่ Home นะ พอเข้ามาที่ Home มีอะไรเนี่ย โฆษณา <laughs> ขายของอีกแล้ว ว้าว เสียงเพลงเพราะ รับ อี เอฟ พี สำหรับระดับยศโดยการทำ quest ต่างๆ จะช่วยเพิ่มระดับยศของคุณ เมื่อระดับขึ้น พลังงานสูงสุดคุณจะเพิ่มขึ้นด้วย และข้อจำกัดการรับเพื่อนก็จะเพิ่ม และพลังงานของคุณจะเติมเต็ม และคุณจะได้รับ หนึ่งร้อย ลาพีส เป็นการตอบแทนอีกด้วย การฟื้นพลังงาน พลังงานสามารถฟื้นคืนได้โดยใช้แก้วไพฑูรย์นี้ คุณจะฟื้นพลังงานได้เท่ากับค่าสูงสุดเท่านั้น แก้วไพฑูรย์คือลาพีสนะฮะ หากคุณยังมีพลังงานเหลือก่อนหน้า ฟื้นพลังมันจะเกินขีดจำกัดสูงสุดให้คุณได้ชั่วคราว อ่า มีจดหมาย โอเค เคมของ ฮะ summon ซะหน่อย มี feature summon กับ standard summon อ้าว จะได้ตัวอะไร ลงทุนนะ ใช้ตั๋ว ซะเลยที่มีอยู่หนึ่งอัน ปึ๊ด อ้าวได้วีวีจาก Final เก้า ดีจัง ชอบชอบมาน่ารักดี ฮะ เอาอีก เอาอีก ใช้ lapis ห้าร้อยชิ้น โอเค ได้อะไรเอ่ย ลุ้น อ่า เอ็ดก้า นี่คุ้นๆนะ Final เก่าๆ สี่ป่ะ โอเค ใช้ friend point นะ ในการแลก อ่า Standard Summon เป็นชุดเลย พัน point ไปเลย โอ้ ได้กี่ตัว ห้าตัวใช่ไหมอ่า ไลเซอร์อันเดิม อะไรเนี่ย แม็กซ์เวล แม็กเซล กิมลี่ แม็กเซลอ่ะสองตัว แต่คนละดาว แล้วก็ทอน ว้าว เนี่ยต้องไป แต่งปาร์ตี้กันหน่อยนะ แล้วก็พัฒนาตัวละคร ใส่อะไรดี นะตอนนี้เรามีทอนอยู่แล้ว แล้วก็ อ๋อ มันมีดาว มากกว่า จำได้ โอเค เอาดาวมากกว่าเป็นตัวหลักนะ แล้วก็ enhance นะ อ่า Touch up พอเลือกตัวที่ สปีชีส์เดียวกัน <laughs> สปีชีส์เลยนะ Touch up ก็น่าจะแบบขึ้นเลเวลสูงขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี ค่ามากขึ้น อ่า level up ได้ไฟล่า นี่ไง ได้รางวัล Task Master เป็นไฟล่า โอเค เข้าใจ เวท เวทไฟแรงขึ้นนะ ระดับสองมั้ง ไฟล่า เย่ ว้าว อะไรวะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นดาว เดี๋ยวไปค่อยไปดูนะว่าคืออะไร อ่า ทำตัวไหนต่อ โอเค ตัวนี้ อ่า ทัสอัพ <laughs> ตังหมด โอเค ชีวิตมันเศร้าฮะ จนฮะ ไป ใส่ลงมา อะไรบ้างดี วีวี เอ็ดก้า ว้าว ปาร์ตี้ดู เจ้มจนมากขึ้นนะ <laughs> น่า น่าลุย น่าลุย อ่า คลิกไปที่ Vertex มากนะครับ เกี่ยวกับกระแสวนแห่งมิติ dungeon หรือ quest พิเศษจะอยู่ในส่วนของกระแสวนแห่งมิติ เพียงหนึ่ง dungeon เท่านั้นที่สามารถถูกปลดล็อกได้ต่อวัน dungeon พิเศษจะถูกปลดล็อกได้โดยใช้แก้วไพฑูรย์ โอเค ปลดล็อก โดยใช้ lapis แล้วก็คงอยู่หนึ่งชั่วโมง เอ้ย หนึ่งวัน ลุยเลย มันจะได้ของ drop มาทำ craft อะ ว้าว ตัวอิมสองตัว ก็ไม่ยากนะฮะ ใช้ไฟเลย วีวี อืม โอ้โห สุดยอด ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึง เอ วีวีก็ต้องใช้เว่นะ มานั่งฟันฟันได้ไง แต่ก็จะสั่งยากขึ้นนะ โอ้โห กด auto มันก็ฟันแรงเหมือนกันนะ ว่ามันติด chain กับคนอื่น อ๋อ เข้าใจ งั้นก็วีวีเป็นเอาไม้เท้าตบ อ้าวมีบอสใช้ limit break เลย โอเคไฟ ไฟ เพราะว่าผีมันน่าจะกลัวไฟ โอ้โห weakness ด้วยอ่าอืมอืม อืม ตายอย่างรวดเร็วใน turn เดียว บอสอะไรเนี่ย quest clear ว้าว โอเค พอหอมปากคอฮะออก ไหนมาดูฟอกได้เลยไหมฮะครับอ่าอ๋อติดเนี่ยฮะ ตัวสี นะ หินสีเขียว คุ้นๆว่า ซื้อใน ร้าน ability นะ ในเมือง โอเคครับ ผมว่าสมควรแก่เวลา ก็พักไปเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ครับ ตอนหน้า ขอบคุณที่ตามชมมา บ๊ายบาย